สวัสดีค่ะ พบกับเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อนกับมุกดา
ได้ผมวุฒิครับ วันนี้เรามีประเด็นใหญ่เรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มีความคืบหน้าไปอีกขั้น หลังการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้ครับ
ใช่ค่ะ วาระสำคัญคือทั้งสองฝ่าย ไทยและกัมพูชา ลงนามในบันทึกผลการประชุม 13 ข้อ โดยหนึ่งในนั้นคือการหยุดยิงอย่างเคร่งครัด ครอบคลุมอาวุธทุกประเภท และคงกำลังไว้ในตำแหน่งเดิม ห้ามเสริมกำลังเพิ่ม
นอกจากนั้นยังมีการตั้งคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ Interim Observer Teams ที่ประกอบด้วยผู้ช่วยทูตทหารของประเทศอาเซียนประจำไทยและกัมพูชานำโดยผู้ช่วยทูตทหารของมาเลเซีย เพื่อเข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แต่จะไม่ข้ามแดน
ใช่ค่ะ การทำงานของคณะนี้จะต้องประสานอย่างใกล้ชิด กับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC และ GBC ในแต่ละประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีฝ่ายใดละเมิดการหยุดยิง
อีกข้อที่น่าสนใจคือทั้งสองฝ่ายจะหลีกเลี่ยงการยั่วยุ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวทางทหาร หรือการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ และยังตกลงที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย มนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเข้มงวด เช่นการเร่งเก็บและส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติ และการส่งเชลยศึกคืนตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3
ฟังดูเป็นข้อตกลงที่ชัดเจน แต่ก็ยังมี 2 ประเด็นที่ไทยเสนอ แต่กัมพูชายังไม่ตอบรับ คือการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน และการร่วมกันปราบปรามการพนันข้ามชาติ รวมถึงสแกมเมอร์ข้ามพรมแดน
พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมซึ่งเป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทย ย้ำว่าสิ่งที่ตกลงกันวันนี้จะเกิดผลจริงได้ ต้องอาศัยความจริงใจทั้งสองฝ่าย พร้อมบอกว่าไทยยึดมั่นในหลักเพื่อนบ้านที่ดี และหวังว่ากัมพูชาจะทำเช่นเดียวกันครับ
ฟังแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณบวกนะคะ เพราะก่อนมาประชุมฝ่ายไทยได้ผ่านการพิจารณาและรับรองจากทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติ และครม.ชุดเล็กแล้ว
แต่ก็มีเบื้องหลังที่น่าสนใจนะครับ คณะเลขานุการทั้งสองฝ่าย ประชุมกันถึงเที่ยงคืนกว่าในวันที่ 6 สิงหาคม เพราะบางหัวข้อฝ่ายกัมพูชาต้องส่งเรื่องกลับไปพิจารณาที่พนมเปญก่อน จึงทำให้การสรุปข้อตกลงล่าช้า
ถ้าดูจากกระบวนการทั้ง GBC และ RBC จะเป็นนกลไกหลักในการติดตามการหยุดยิง ส่วนรายละเอียดเรื่องการปรับกำลัง จะเป็นงานของ RBC ที่ระดับแม่ทัพภาคไปกำหนดกันอีกที
ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์ประเด็นนี้สะท้อนว่าทั้งไทยและกัมพูชากำลังพยายามหาทางลดความตึงเครียด แต่ก็ยังมีจุดทดสอบความจริงใจอยู่เช่น 2 ข้อเสนอที่กัมพูชายังไม่ตอบรับ และการปฏิบัติจริงหลังหยุดยิง
ใช่ค่ะ และยังต้องติดตามว่าการมีผู้สังเกตการอาเซียน จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้จริงแค่ไหน เพราะแม้จะไม่ข้ามแดน แต่ก็มีบทบาทในการรายงานและกดดันทางการทูตอยู่ไม่น้อย
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปคือการประชุม RBC ในอีก 2 สัปดาห์ และการประชุม GBC รอบหน้าในอีก 1 เดือน ว่าจะมีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใด และ 2 ประเด็นที่ค้างอยู่ จะได้รับคำตอบหรือไม่
คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าข้อตกลงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพชายแดนอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงสัญญาใจที่รอการพิสูจน์
ฝากคิดฝากติดตามกันนะครับ และถ้าอยากไม่พลาดประเด็นร้อนแบบนี้อย่าลืมกดติดตามรายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อนไว้ด้วย สวัสดีครับ